ยา ออกกโนบติงตอง ออกระลังบางเอ้ยประนำใดลือเกษา อันเจยตีวบดโนเทวดา จุงกะลุงเอ๋ยขยมสมถวายครู อันเจยตีวบดโนเทวดา โอจุงกะลุงเอ๋ยขยมสมถวายครู ยาเจ้าตักกะแตนตัวเขียวตัวยาวเรียวเรียวเที่ยวกินโนใบไม้ เจ้าตักกะแตนตัวเขียวตัวยาวเรียวเรียวเที่ยวกินใบไม้ ตาก็โตตาก็โตโยตัวยืนสาย ดูไปคล้ายๆว่าเจ้าตำข้าว ตาก็โตตาก็โตโยตัวยืนสาย ดูไปคล้ายๆว่าเจ้าตำข้าว ยา ออกกระโนบติงตอง อกระลังบางเอ้ยอุตุมลือเมฆปริง ออกกระโนบต งตอง กระลองมองเอ้ยตุ่มลือเมฆ
สวัสดีครับที่จบลงไปเมื่อกี้นี่ก็คือการเป่าแคนใส่รำกะโน้ปติงต็องภาษาบ้านเฮาเอิ้นว่าระบำตั๊กแตนตำข้าวที่ผมเป่าใส่นั่นเป็นต้นฉบับที่คุณน้ำผึ้งเมืองสุรินทร์เพิ่นได้ร้องใส่ไว้ตั้งแต่เพิ่นเป็นสาวอยู่พุ่นละคุณน้ำผึ้งเมืองสุรินทร์ก็เสื้อสีฟ้าๆอยู่ในจอล่ะครับเพิ่นเป็นศิลปินดังคนหนึ่งของเมืองสุรินทร์นะครับผมได้ไปเบิ่งเพิ่นแสดงล่าสุดก็คืองานศิลปหัตถกรรมระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่จัดอยู่จังหวัดสุรินทร์นั่นปีใดน้อปีที่ผมบ่ทันเกษียณดอกเขาก็เชิญเพิ่นมาแสดงมาร้องมาลำให้ฟังอยู่ลำตั๊กแตนตำข้าวนี่ผู้คิดค้นขึ้นมาคนแรกนี่มันสิมีประวัติอยู่เพิ่นเป็นคนเมืองสุรินทร์นั่นล่ะชื่อว่าพ่ออิหยังบุเพิ่นสิไปหาอาจารย์เพิ่นอยู่เมืองเขมรในระหว่างการเดินทางนี่เพิ่นก็เลยไปพ้อตั๊กแตนตำข้าวมันกำลังเกี่ยวพาราสีกันอยู่บ้านเฮาเอิ้นว่ามันเสื่องกันนั่นล่ะเพิ่นก็เลยเอามาคิดเป็นทาล่ำนะครับมาคิดเป็นทาล่ำมาคิดเป็นการแสดงแต่ด่วนแล้วดิคันเฮาค้นหาใน YouTube ก็สิมีดอกประวัติของไอ้ผู้ที่คิดลำตั๊กแตนตำข้าวขึ้นมานี่นะครับ เป็นหยังผมจังได้เอาเพลงนี้มาสอนหนึ่ง จังหวะมันม่วนสนุกสนาน สอง โน้ตมันง่ายมันมีสี่บรรทัดก็จริงอยู่แต่ว่าบรรทัดที่หนึ่งกับบรรทัดที่สองนี่มันอันเดียวกันบรรทัดที่สามกับบรรทัดที่สี่มันอันเดียวกันคันผู้ใดฝึกเป่าบรรทัดที่หนึ่งได้ก็แปลว่าเป่าบรรทัดที่สองได้คันผู้ใดฝึกเป่าบรรทัดที่สามได้ก็แปลว่าเป่าบรรทัดที่สี่ได้เหมาะสำหรับมือใหม่หัดขับวันเถาะคันเฮาเป่าเป็นแล้วเฮาก็สามารถเอาไปประยุกต์เป่าใส่จังหวะแห่ต่างๆได้ใส่จังหวะกลองยาวใส่จังหวะลำเพลินจังหวะสามช่าได้เป็นการอนุรักษ์ศิลปะพื้นเมืองของอีสานตอนใต้เอาไว้นำโน้ตบรรทัดที่หนึ่งนะครับคันเอาแบบเพิ่นสีซ้อนี่มันสิฝึกยากก็เลยมาเฮ็ดโน้ตแบบง่ายๆมันก็เข้ากับเพิ่นเป๊ะๆเลยคือกันเอาโน้ตบรรทัดที่หนึ่งเอาสี่ห้องแรกก่อนนะครับเล เล เล เลเลฟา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 ซอน อ่าฟังอีกเที่ยวนะครับ เล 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 เลเลฟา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 ซอน อีกเที่ยวครับ เล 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 เลเลฟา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 ซอน เล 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 เลฟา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 ซอน นี่คือสี่ห้องแรกนะครับ เล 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 เลฟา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 ซอน เอาอีกเที่ยวนะครับ เล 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 เลฟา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 ซอน ต่อไป สี่ห้องหลังห้องแรกมันว่างเฮาก็เคาะไปหนึ่งเคาะนะครับ ปอกฟาซอนลาลาซอน เลฟาเลฟาเลฟาซอน ปอกฟาซอนลาลาซอน เลฟาเลฟาเลฟาซอน ฟังอีกเที่ยวนะครับ ปอกฟาซอนลาลาซอน เลฟาเลฟาเลฟาซอน ปอกฟาซอนลาลาซอน เลฟาเลฟาเลฟาซอน มันอาจสิยากอยู่จักหน่อยแต่ว่ากะอดเอาพยายามเอานะครับ ขันเป่าได้บรรทัดที่หนึ่งแล้วบรรทัดที่สองมันก็คืออันเดียวกันเอาฟังอีกแถวนะครับสี่ห้องหลัง ปอกฟาซอนลาลาซอน เลฟาเลฟาเลฟาซอน ปอกฟาซอนลาลาซอน เลฟาเลฟาเลฟาซอน สีทบทวนเอาเมิดบรรทัดบาดนี้ เล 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 เลฟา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 ซอน ฟาซอนลาลาซอน เลฟาเลฟาเลฟาซอน เอาสี่ห้องแรกก่อนนะครับ เล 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 เลฟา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 ซอน อ่าอีกเที่ยวครับ เล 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 เลฟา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 ซอน ต่อไปสี่ห้องหลัง ปอกฟาซอนลาลาซอน เลฟาเลฟาเลฟาซอน มองเคาะปอกนั่นก็คือห้องมันว่างเราก็ต้องเคาะไปหนึ่งเคาะนะครับ ปอกฟาซอนลาลาซอน เลฟาเลฟาเลฟาซอน ปอกฟาซอนลาลาซอน เลฟาเลฟาเลฟาซอน เดี๋ยวสิเป่าสายฟังแถวหนึ่ง มันอาจสิบ่เห็นนะครับเสียงฟ้ามันอยู่ทางนี้ ใส่นิ้วกลาง จับลูกที่ห้า ปิดลูกที่ห้าไว้ กับนิ้วนาง ปิดลูกที่เจ็ด นี่คือเสียงฟ้า คันผู้ใดเป่าเสียงฟ้าสองนิ้วว่าท่านถนัด สองนิ้วนี่คือ นิ้วกลางลูก ลูกที่ห้า นิ้วนางลูกที่เจ็ด คันผู้ใดบ่ถนัดก็เอาแต่นิ้วกลางจับลูกที่ห้าอย่างเดียวเสียงฟ้านะครับ เสียงซ้อนบัดนี้ เอานิ้วนางซ้ายนี่จับลูกที่หก นิ้วนางซ้ายจับลูกที่หก นิ้วชี้ขวาจับลูกที่สามนี่คือเสียงซ้อน เดี๋ยวสิเป่าสี่ห้องหลังให้ฟังช้าๆอีกเที่ยวหนึ่งนะครับ ฟาซอนลาลาซอน เลฟาเลฟาเลฟาซอน ต่อไปบรรทัดที่สองก็คือกันกับบรรทัดที่หนึ่ง เล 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 เลเลฟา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 ซอน ฟังอีกเที่ยวนะครับบรรทัดที่สอง เล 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 เลเลฟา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 ซอน ต่อไป บรรทัดที่สองสี่ห้องหลัง ก็คือกันกับบรรทัดที่หนึ่งละเคาะไปหนึ่งเคาะ ปอกฟาซอนลาลาซอน เลฟาเลฟาเลฟาซอน ต่อไปบรรทัดที่สาม คันผู้ใดเป่าบรรทัดที่สามได้ ก็แปลว่าเป่าบรรทัดที่สี่ได้เพราะว่ามันคือกันนะครับ เอาสี่ห้องแรกของบรรทัดที่สามก่อน มันสิว่างอยู่ห้องแรกเขาก็เคาะไปหนึ่งเคาะ ปอกเลมีเลซอนเลมีเลซอนซอนมีเลโด ปอกเลมีเลซอนเลมีเลซอนซอนมีเลโด ป อกเลมีเลซอนเลมีเลซอนซอนมีเลโด ต่อไป บรรทัดที่สามสี่ห้องหลัง มันก็สีว่างอยู่ห้องหนึ่งเขาก็เคาะไปหนึ่งเคาะ ปอกโดเลโดลาโด ลาโดเลมีเลโดเล ปอกโดเลโดลาโด ลาโดเลมีเลโดเล ฟังอีกเที่ยวนะครับ ปอกโดเลโดลาโด ลาโดเลมีเลโดเล เดี๋ยวสิเป่าแคนให้ฟัง เบิ่งอีกเที่ยวนะครับสิเอาสายๆเบิ่งเบิ่งนิ้ว เสียงมีนี่เฮาบ่ต้องปิดก็ได้เพราะเฮาติดสูตรไปแล้วนะครับ บรรทัดที่สี่ก็คือกันกับบรรทัดที่สามนะครับเอาสี่ห้องแรก ปอกเลมีเลซอนเลมีเลซอนซอนมีเลโด เลมีเลซอนเลมีเลซอนซอนมีเลโด เดี๋ยวสิเป่าแคนจะซ้ายเบื้องอีกรอบหนึ่ง เบื้องนิ้วนะครับ ต่อไป บรรทัดที่สี่สี่ห้องหลัง โดเลโดลาโด ลาโดเลมีเลโดเล เบื้องนิ้วนะครับเดี๋ยวสิเป่าจะสายเบื้องเถียวหนึ่ง เดี๋ยวสิเป่าใส่เพลงของน้ำผึ้งเมืองสุรินทร์ให้ฟังอีกรอบหนึ่งท่านกับอ่านโน้ตไปนำกันแล้วกันนะครับ
ยา ออกกนม ติงตอง โอตระลังบองเอ้ยประนองใดลือเกษา อันเจยเตวบดนอเตวดา จูกะลุงเอ๋ยขยมสมถวายครู อันเจยเตวบดนอเตวดา โอจูกะลุงเอ๋ยขยมสมถวายครู ยาเจ้าตักกะแตนตัวเขียวตัวยาวเรียวเรียวเที่ยวกินโนใบไม้ เจ้าตักกะแตนตัวเขียวตัวยาวเรียวเรียวเที่ยวกินใบไม้ ตาก็โตตาก็โตโยตัวยืนสาย ดูไปคล้ายๆว่าเจ้าตำข้าว ตาก็โตตาก็โตโยตัวยืนสาย ดูไปคล้ายๆว่าเจ้าตำข้าว
ครับสำหรับมื้อนี้ก็เอาสั้นๆเพียงส่ำนี้ครับ แล้วก็ขอฝากอย่าลืมไปติดตามช่องไอ้หนุ่มร้อยเอ็ดผู้ชอบดนตรีให้นำแน่ เพราะว่ามันเป็นช่องใหม่ของผม ส่วนช่องไอ้เจษฎาคนโก้นี่ก็ โดนๆก็จังสิเอาคลิปมาขึ้นเที่ยวหนึ่งเด้อครับเพราะว่ามันหลายแล้วเพิ่นสิค้นหายากผมเฮ็ดอันคลิปสอนเป่าแคนมาสามร้อยกว่าคลิปแล้วอยู่ช่อง เจษฎาคนโก้นี่แต่ว่าช่องหนุ่มร้อยเอ็ดผู้ชอบดนตรีนี่หอก็มีอยู่เกือบร้อยคลิปแล้วครับตอนนี้ก็มีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นมา มื้อวานมื้อก่อนนี่มีอยู่หนึ่งร้อยแปดสิบหกคน ตอนนี้ก็มีผู้ติดตามแล้วหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดคนนะครับ ล่าสุดมื้อนี้ ก็ขอฝากไว้อีกช่องหนึ่งครับ สวัสดีครับ